ของการจัดงานในวันนี้ขึ้นนะคะ ช่วงต่อไปนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พวกเราจะได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันนะคะ โดยรายได้ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะหักค่าใช้จ่ายจะมอบเป็นเงินการกุศลเพื่อใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน และมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดราษฎรบำรุงค่ะ เรียนเชิญนะคะคุณนพสิทธิ์ฉายชัยพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราษฎรบำรุงเป็นตัวแทนโรงเรียนวัดราษฎรบำรุงรับมอบเงินการกุศลจำนวน 100,000 บาทค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
และช่วงต่อไปเบลเชื่อว่าเป็นช่วงที่พี่กันรอคอยแล้วแหละ ให้ทายว่าช่วงอะไร
ไม่รู้ครับ
เป็นช่วงที่ <laughs> พี่กันเนี่ยจะได้รับมอบของขวัญจากแฟนคลับนั่นเองค่ะ
อ๋อ ผมว่าน่าจะหมดแล้วป่ะ
ซึ่ง ค่ะ
ยังมีให้อยู่เนาะ ไม่เมื่อกี้เห็นมาให้กันเยอะแล้วไงช่วงที่ร้องเพลง
อ๋อยังมีอยู่ค่ะยังมี
ครับ ยังมีอยู่นะครับผมได้ครับมา
ค่ะ
ผมพร้อมจะรับเงินแล้วครับผม ของขวัญของขวัญ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อชำนาญและคุณแม่วรรณานะคะให้เกียรติในการมอบของขวัญจากแฟนคลับให้กับพี่กันด้วยค่ะ
อ๋อ รับ ของขวัญ
ใช่ค่ะ
นึกว่ารับของจาก
รับของขวัญค่ะ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด ขอเสียงกับคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
ค่ะและของขวัญนะคะที่พวกเรามอบให้พี่กันในวันนี้นะคะก็คือเงินสดมูลค่า 100,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปร่วมกันสักเล็กน้อยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เกียรติเป็นตัวแทนแฟนคลับนะคะในการมอบเงินให้พี่กันในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ไปกินข้าวกัน
<laughs> อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะถึงความรู้สึกนะคะที่มีต่องานในวันนี้ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นคงต้องสวัสดี พี่น้อง ที่รักที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ เป็นอีกความรู้สึกอีกปีหนึ่งนะครับที่ ครอบครัวอินใจเอื้อนะครับรู้สึก เป็นเกียรตินะครับภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็ชื่นใจมากๆกับ น้ำใจ ของทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงาน คอนเสิร์ตการกุศลครบรอบ 6 ปี ของน้องกันปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เราอยู่กันมา 6 ปีแล้วนะครับ หลายท่านก็ อยู่กันมาตลอดเลยนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ก็ฝาก ลูกชายคนนี้ไว้นะครับในอ้อมอกอ้อมใจท่านตลอดไปก็แล้วกันนะครับสั้นๆแค่นี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับ เมื่อกี้พ่อพูดสั้นๆไปแล้ว เหลือพูดยาว
ให้แม่พูดไปแล้วนะคะ
ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ก็เหมือนกันนะคะคุณแม่เมื่อกี้ได้พูดไปหลายเรื่องแล้วนะคะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ให้น้องกันนะคะ6 ปีก็ยังเหมือนเดิมอย่างที่คุณพ่อพูดแฟนคลับเพิ่มขึ้นนะคะบางคนอาจมีธุระไม่ได้มานะคะก็ยัง ให้กำลังใจมานะคะก็ขอบคุณคนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะที่อยู่ที่นี่และต่างประเทศนะคะมีหลายคนมากนะที่ไม่มีโอกาสมาตรงนี้6 ปีนะคะทุกคนยังรัก น้องกันเหมือนเดิมอย่างที่คุณแม่พูดไปนะคะว่าการมาทุกครั้งคุณมีแต่เสีย นะคะทุกอย่างนะคะเสียสละทุกอย่างแต่คุณก็เต็มใจมาขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ถึงว่าบางครั้ง ลูกชายคนนี้นะคะจะทำสิ่งที่บางทีก็เหมือนเด็กนะคะอยู่ไกลพ่อแม่ อาจจะมีทำให้คุณเสียอารมณ์นะคะบางทีก็หงุดหงิดก็ขอโทษแทนลูกชายด้วยนะคะ แต่ลึกๆนะคะเขาเป็นเด็กดีนะคะเด็กดีก็คือบอกว่า แม่ คือกัน ทิ้งคือขาดแฟนคลับทุกคนไม่ได้นะคะเขารักทุกคนนะคะบางครั้งก็ บอกว่าบางทีก็ท้อนะคะเขาบอกท้อแต่พอนึกถึงว่า ข้างหน้ายังรอเขาอยู่มากมายนะคะเขาก็เหมือนว่าสู้นะคะบอกว่าก็ดีแล้วลูกบางทีเนี่ย เสียอย่างเดียวนะคะไม่นอน นะจะทำยังไงให้นอนเนี่ยนะคะแม่ก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพห่วงมากนะคะก็คิดว่าทุกคนเป็นกำลังใจอย่างนี้ต่อไปแม่ก็คง หมดห่วงนะคะ <laughs> หมดห่วงนะคะแล้วก็ขอฝากไว้ จริงๆนะคะว่า อย่าลืมน้องกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อและคุณแม่มากๆเลยนะคะ และเพื่อเป็นที่ระลึกในวันนี้นะคะ อยากเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะคะ ถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับค่ะ
ครับผม ขอเชิญ
เดี๋ยวเชิญตากล้องด้วยดีไหมคะ
ตากล้อง
ค่ะ
ทีมชาติไทยฮะ มาหลายๆกล้องก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาถ่ายไม่สวย เขาทุ่มเทอย่างเดียวเขาถ่ายไม่สวย พี่นัทขึ้นมาก็ได้
ค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวถ่ายแบบ นั่งเฉยๆเฮฮารูปนึงแล้วก็แบบมีชูป้ายด้วยดีไหมคะ เดี๋ยวฟังสัญญาณนะคะ เอา เดี๋ยวจะบอกเป็นป้ายที่1ป้ายที่2หรือว่าแบบเฉยๆก่อนนะคะโอเคตอนแรกเอาแบบไม่ชูป้ายก่อนนะคะไม่ชูป้ายก่อน โอเคทุกคนยิ้มสวยๆนะคะ อย่าเสียงดังนะคะเดี๋ยวเสียงเข้ากล้องยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มสวยๆน่ารักมากค่ะเป็นภาพที่สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะชูป้ายแรกค่ะ รักกันนะ พร้อมเพรียงมากค่ะสมกับที่ซ้อมมา2เดือนสวยงามค่ะ
เฮหน่อยไหมฮะ เฮหน่อยนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเฮรูปหนึ่งนะคะ
ถ้าเขาเฮเขาก็จะยกป้ายบังหน้าตัวเองป่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาป้ายให้ครบก่อนแล้วเฮรูปสุดท้ายดีไหมคะ
ได้ครับ
โอเคอีกป้ายหนึ่งค่ะรักที่สุด ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเก็บป้ายนะคะเก็บป้ายแล้วเดี๋ยวเตรียมเฮค่ะ1 2 3เฮ
ขอท่าจุงกินะ
mini heart
สลายเฮงสลายเฮง
mini heart นะคะ
เล็บดำปีเลยผมว่า หนึ่งสองสาม
เฮ
แม่ทำอะไรอ่ะ แม่ปั้นข้าวเหนียวกินเหรอ
เอาเฮอีกรูปนึงค่ะเฮ เมื่อกี้บอกจะอยู่ถึงเที่ยงคืนแต่ตอนนี้เสียงก็เริ่มจะหลับแล้วนะคะ
เออ ไหนบอกว่าอยู่กับผมมานานไง ต่อไปจะเล่นเกมกันนะครับผม เกมแรก
อย่าเพิ่ง
ผมขาดพ่อแม่ไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับผมเช่นกันครับ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก็ไม่เคยได้คืนหรอก เล่นเกมกันพ่อ
อ่ะเล่นเกม
มีเกมอะไรแนะนำไหม
ไหมคะ
คือตอนนี้ขั้นตอนหมดแล้วเหรอครับหมดแล้วเหรอครับ ว้า นี่ก็ต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ โอ้ยนี่เราอยู่กันมานานมากแล้วนะ จะ5 โมงแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์รถติดบ้าครับ ฮะ
วันนี้ปิด
พรุ่งนี้มันพืชมงคลปิดอีกวันหนึ่ง เล่นเกมอะไรดีครับคิดเกมแล้ว โน้ตเดียว ร้องขึ้นมาแล้วก็ต่อชื่อเพลงกัน อ่ะแม่ร้อง เร็วๆเนี่ยอยากให้คนเขาอยู่นานๆไง เอางี้ดีกว่า แม่ร้องเพลงให้พ่อฟัง แล้วถ้าพ่อตอบถูกพ่อเก่ง เพราะว่าแม่ร้องไม่เป็นเพลงหรอก เพลงเดียวเพลงเดียว ดูเขารออยู่ใช่ไหม
กันมานั่งแม่อย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม เป็นการใบ้เป็นการใบ้เขาเรียกว่า ใบ้คำจากเสียงอะไรก็ไม่รู้ เพลงของกันนะเพลงของกันนะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าท้อแค่ครึ่งใจ
ตอบว่า
อะไรนะ เพลงอะไรนะ ฮะ
มีคำใบ้ไหมคะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย
นึกไม่ออก
เป็นเพลงของใครครับ
รูปร่างดำๆนะ ตาโตโต ฟันเหยินเหยิน
และนี่คือคำใบ้นะคะ
รู้ยังตา โตโต พ่อเขาอ้วนอ้วน
หน้าตาดีไหม
แต่แม่สวย
รู้ยัง รู้ยังผมเหมือนใคร
รู้ยังคะรู้ยัง
นึกไม่ออก
ฉะนั้นพ่อปัญญาอ่อนแล้ว
เอาซะแล้ว
โอ้ เหนื่อย
เอาแม่ไปได้นะ
เออ
ถ้าไม่ร้องเพลงแม่เล่นได้ ค่าตัวไม่เอา
คำตอบคือ
เพลงครึ่งใจของนภัส อินใจเอื้อครับ
เฉลย ไปเล่นที่บ้านกันสองคนไหม ไปเล่น
เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะมอบรางวัลหน่อยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
มอบรางวัลหน่อยเร็ว <laughs> เล่นเกมก็ต้องมีรางวัลค่ะ
เขาบอกว่านี่ก็ได้
อ๋อได้แล้ว อ๋อแล้วขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ ที่ให้ผู้ชนะเกมนี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วงเฟรนถ่ายรูปไหม มาถ่ายรูปกันแล้วมา กำลังหาอะไรทำอยู่ให้นานๆเดี๋ยวก็ด่าผมอีกกลับไปอ่ะ ไหนบอกจะอยู่นานๆเออพี่เปิดเพลงได้ป่ะครับจาก YouTube อะไรเงี้ยไม่ได้ฮะ อยากให้เขาฟังเพลงของวงใดๆหากค่ำคืน โทรศัพท์ เดี๋ยวพี่ปิดเสียงนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟัง ขาขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะฮะ ชื่อเพลงหากค่ำคืน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับแฟนได้ฮะ ท่อนฮุกดีมาก มาแล้ว ผ่านค่ำคืนครับผม มากดีมาก ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับแฟนๆหน่อย
กัน ไม่ให้ออกมาทำอะไรครับ
ถ่ายรูปครับ ออกมาหาค่าเวลาเล่นเล่นเกมไหมเล่นเกมกับวงเฟรนไหม เล่นเกมอะไรอ่ะคิดหน่อยคิดหน่อยแล้ว เกมอะไรดี ฮะ อะไรวะ ชาเย็น ใบ้คำ น่าสนใจน่าสนใจ เรื่องใหญ่ ถ่ายรูปไหมฮะ พี่ออน เนี่ยเห็นปะเขาจะลุกเสมอ ถ่ายรูปเลยเหรอ 5 โมงแล้วนะกลับยัง เคยฟังกบ cover เพลงไหมฮะ คนที่ไม่คู่ควร
ครับผมก็ยินดีมากที่ได้ มาพูดคุยกับศิลปินตัวจริงวันนี้ครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค ได้
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆวงเฟรนทุกคนด้วยนะคะที่
ขอบคุณนะครับ
เสียงแฟนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ให้เกียรติเป็นถ่ายรูปที่ระลึกกับพวกเราทุกคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ จบงานจริงๆแล้วแหละเพราะว่างานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ ขอบคุณพี่กันนะคะที่มามอบความสุขให้พวกเราทุกคนในวันนี้ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้พี่กันส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้ที่มาทำบุญร่วม กันนะฮะ กลับบ้านดีนะครับผมเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับผมค่อยๆขับเนาะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะคุณดรีมสนับสนุนเสื้อ Body Glove California Lifestyle นะคะพี่เนตรพี่มนสนับสนุนกระเป๋าและพวงกุญแจสำหรับกิจกรรมหน้างานคุณถ้วยฟูคุณสาลินีคุณเด็กดอยคุณโรสนะคะร่วมสมทบค่าบัตรให้กับเด็กๆเข้าร่วมงานนี้นะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะคะ